สุขสันต์วันอาทิตย์จิตแจ่มใส นะคะพอดีพาน้องพิงพิงมาทำการบ้านที่โลตัสนะคะ ตอนนี้เมื่อเช้า ไปโบสถ์นะคะที่โบสถ์ก็เริ่มเปิดให้บริการแล้วนะคะ ก็เป็นอะไรที่ เราไม่ได้ไปนานอ่ะก็บรรยากาศมันเริ่มกลับมาแล้วคลึกครื้นแล้วนะคะ ก็ดีใจที่ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเนาะ มาทำการบ้านให้สังเกตน้องพิงพิง เขาเรียกว่าอะไร รู้สึกงอแงง่วงนอน เพราะว่าทำวิชาเลขที่ น้องอาจจะยังหนึ่งยังไม่เข้าใจ นะคะสองก็อาจจะไม่ค่อยสนุก เนาะ สิ่งไหนที่แบบว่าเราทำอ่ะมันก็เหมือนตัวเราเองนี่แหละ ถ้าสิ่งที่ปริตาออกมาแบ่งปันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคลิปไม่ว่าจะเป็นไลฟ์ หรือว่าจะเป็นทำอะไรบางอย่างหรือว่าการงานปลูกต้นไม้หรืองานโครเชต์ในสิ่งที่แบบว่าเราชอบเรารักอ่ะ เราก็จะมีความสุขเราก็จะ enjoy เราก็ ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็อยากจะทำใช่ไหมเราอยากจะทำเราอยากจะ คิดเราอยากจะโฟกัสกับเขาเราอยากจะโฟกัสกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะ เราก็สังเกตเนาะ คือ นั่นแหละ อร่อยไหมลูก ทางจะ หมดไปเท่าไหร่แล้วนะ
คิดว่ามันจะกินอะไรอยู่
ก็ทำให้เราแบบเราก็อยากจะลงมือทำบางทีตื่นขึ้นมาเนาะ ตอนที่ช่วงแบบทำโครเชต์อ่ะ หรือว่าช่วงที่ปลูกต้นไม้หรือช่วงที่เราแบบกำลังอินอะไรกับบางอย่างอ่ะเราก็จะมีความสุขกับสิ่งนั้นเราก็แบบอยากจะตื่นเช้าขึ้นมาเพื่อแบบ อยากจะมาทำนะคะอยากจะเอาไปทำนะคะปริตาก็เลยโอ้ <laughs> สิ่งนี้แหละนะที่เขาเรียกว่าการอินการที่แบบว่าเราชอบแล้วสิ่งไหนมันก็จะแบบมันเหมือนแบบนะมันมีความสุขมีความสนุกไปด้วยแต่ที่สิ่งไหนเราไม่ชอบ เราไม่แบบรู้สึกมันขัดกับตัวเองอะนะคะมันไม่อยากทำอะมันก็จะไม่มีอารมณ์มันก็จะแบบ งอแงงอแงกับสิ่งนั้นน่ะนะคะก็เลยแบบถ้างั้นต้องไปพักต้องพักต้องปล่อยวางต้องปล่อยวางแล้วก็ต้องไปทำสิ่งอื่นนะคะไปทำสิ่งใหม่ไป relax นะไป relax <laughs> เก่งภาษาอังกฤษไหมไม่หรอก <laughs> พูดตามเขานะคะก็ทำแบบว่า กินเลยลูกกินเลย ขอบคุณค่ะ นะคะก็เลยทำแล้วบอกว่า เราต้องเปลี่ยนนะคะเราต้องเปลี่ยนเราคือแบบว่าถ้าทู่ซีนะเพื่อนๆสังเกตตัวเองแล้วสังเกต น้องปิงแล้ว ถ้าจะเป็นแบบว่าทู่ซีทำเนาะมันจะยิ่งเหนื่อยมันยิ่งแบบขัดกับตัวเองอะนะคะ เพื่อนสังเกตเนาะ ตัวเพื่อนเองก็น่าจะเคยเป็น ยิ่งทำอะยิ่งไม่ได้อะยิ่งไม่เกิดผลน่ะปริตาว่านะมันก็ยิ่งทำให้แบบ เหนื่อย ก็เลย ออกไปรีแลกซ์อย่างที่ว่าแหละไปทำกิจกรรมใหม่ๆเพื่อให้ลืมแล้วก็แต่ว่า มันก็ต้องสุดท้าย แล้วมันก็ต้องมานั่งทำ คือตอนช่วงนั้นอาจจะภาวะอารมณ์อาจจะ ผ่อนคลายแล้วแล้วค่อยย้อนกลับมาทำอันนั้นก็อาจจะดีขึ้นเนาะอาจจะ บรรยากาศในการทำอะไรบางอย่างนะคะก็อาจจะ ดีกว่าที่จะเป็นแบบ นั่งทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ ใช้เวลากับไปกับสิ่งแบบ ไม่โอเคเนาะไม่สนุกอะนะคะเลยปล่อยวางแล้วก็ทำหาสิ่งทำมาใหม่ทดแทนโฟกัสสิ่งใหม่แล้วก็ค่อยย้อนกลับมาเพราะว่ายังไงมันก็ต้องทำเพราะว่าความรับผิดชอบของเรานะคะความรับผิดชอบ ในการเรียนในการทำงานนะคะในอย่างต่างๆเราก็ต้องทำเนาะเราต้องรับผิดชอบ โอเค นะคะสำหรับคลิปนี้ปริตาคิดว่า จากประสบการณ์ของชีวิตจริงๆเนี่ยแหละนะคะจะเป็นแรงบันดาลใจจะเป็นกำลังใจนะคะให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนๆที่แวะเข้ามาทักทายมาดู YouTube นะคะเพราะว่าถ้าเราเจอกันเมื่อไหร่แล้วทักทายกันเมื่อไหร่แสดงว่า สิ่งนั้นแหละคือ อะไรนะ เขาเรียกว่าโอ้คนไม่รู้กี่สิบล้านเนาะ มาเจอกันได้อย่างไรอะไรเงี้ยปริตาก็นึกถึงนะบางทีคลิปมีเยอะแยะมากมายแต่เราชอบฟังในเรื่องของ มันเหมือนกฎแรงดึงดูดอะเนาะเราชอบฟัง สิ่งประมาณเนี้ยอาจจะไม่ใช่คนคนนี้คนเดิมแล้วหลายๆคนที่ชอบพูดถึงเรื่องที่เราสนใจอยู่มันก็จะฟีดหน้าจอขึ้นมาเรื่องกฎแรงดึงดูดบ้างเรื่อง พลังจิตใต้สำนึกบ้างอะไรเงี้ยนะคะเราก็เลือกดูแล้วเราก็ถ้าเราแบบชอบคนไหนหรือเรา ถูกจริตกับคนไหนเราก็ฟังคนนั้นอะไรเงี้ยนะคะสิ่งต่างๆที่เราลงมือฟัง แล้วก็เอาลงมือมาเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติ ให้กับตัวเองให้มีความสุข มากขึ้นนะคะ บ๊ายบายขอบคุณสำหรับคลิปนี้ขอบคุณโลตัส ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน